คือจะพูดอะไรแบบ นิดหน่อยไม่ได้นะ เงียบเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสารพัดพินทะเดมทะเดมทะเดม วันนี้นะคะพินจะมาสอนเพื่อนๆนะคะม้วนผมโดยใช้เครื่องตัวนี้เลยค่ะเลอซาชาแกน 32 นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้พินไม่ได้มาคนเดียวนะคะพิน
พกเพื่อนมาด้วย
นั่นก็คือนี่เลยน้องบองนะคะที่เขาฮอตฮิตกันนะคะเดี๋ยวจะให้น้องบองมา say hi เพื่อนๆจ้า ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ YouTube โอเค พอ ไม่ได้สาระเริ่มกันเลยนะคะพินจะใช้เป็นตัวดีนะคะเลอซาชาแกน 32 ค่ะอุณหภูมิที่ใช้นะคะคือจะพูดอะไรแบบ นิดหน่อยไม่ได้นะเงียบเลย นี่นะคะพินจะใช้องศาอยู่ที่180 องศานะคะจะบอกว่ามือใหม่เนี่ยลองฝึกทำแบบไม่ต้องเปิดความร้อนก่อนนะคะเพราะว่าบางทีมันร้อนแล้วพินเคยนะฝึกทำแรกๆร้อนแล้วแบบโดนหน้าอะไรเงี้ย มันร้อนมากๆเลยนะคะตรงสีฟ้านี่คือร้อนมากๆอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการม้วนผมก็คือมีเครื่องนี้นะคะใช้ไฟ180 องศาค่ะแล้วก็หวีนะคะแล้วก็พินจะใช้ตัวนี้ด้วยตรงแบบบริเวณที่มีปอยลงมานิดนึงนะคะแล้วก็กิ๊บแบ่งผมคือจะแบ่งก็ได้ไม่แบ่งก็ได้นะคะแต่ว่าจะมาแบ่งให้ดูค่ะแล้วก็อันนี้ใช้เป็น oil นะคะชโลมผมก่อนที่จะผมนะคะมาเริ่มกันเลย trick เล็กๆของพินก็คือพินแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยผมตรงก่อนนะคะสมมติว่าใครผมไม่ตรงเนี่ยก็ใช้เจ้าตัวนี้แหละหนีบให้มันตรงๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะได้ม้วนง่ายแบ่งผมง่ายนะคะพินเคยลองมาแล้วตอนที่แบบสระผมไว้2วันแล้วแล้วเราก็มาแบบเซอร์ก็เซิงแล้วเรามาม้วนอะมันก็จะดูแบบผมมันพันกันอะมันก็เลยไม่เป็นทรงนะพินก็เลยแนะนำว่า อาจจะต้องทำให้มันตรงก่อนนิดนึงนะคะเราจะมาอยู่ระหว่างการแบ่งผมกันเลยนะครับ
วิธีการแบ่งผมก็คืออย่างนี้ แทบขึ้นไปนะจ๊ะ จริงๆไม่ต้องแบ่งก็ได้นะสำหรับถ้าใครไม่ขี้เกียจแบ่งบางทีก็ไม่แบ่งนะทุกคนคือแบบรีบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบ่ง
จะได้ดูแล้วก็พินจะใช้วิธีการม้วนออกนะเหงาว่ะเปิดดีกว่า เงียบเลย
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 พินจะใช้วิธีการม้วนออกนะคะออกจากตัวนะมาเริ่มกันที่ทางขวามือก่อนนะคะทางขวามือเนี่ยพินจะใช้อันเนี้ยอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยจะอยู่ข้างหน้านะแง้มๆอะอยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็หยิบผมช่อเล็กๆมาหนึ่งช่อนะคะ แล้วเราก็ ใช้อันนี้มันจะอาจจะดูทุเรศ
แบบเขาเรียกไม่ใช่ทุเรศดูทุเรศทุลังเหรอ
ทุเรศทุรังนิดนึงนะคะตอนแรกๆนะแล้วก็ระวังโดนหน้าด้วยนะคะเพราะแกนมันร้อนมากเราก็ใส่เข้าไปในนี้เลย ปึ้ง แล้วสังเกตว่าจะอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราก็ม้วนเข้า
ม้วนไปแบบนี้ ม้วนประมาณข้อแบบครั้งหนึ่งอะแล้วก็กดให้ลงมาแล้วก็ม้วนขึ้นไป
ทิ้งไว้สักประมาณ5วิ
1 2 3 4 5
อ่ะ10วิแล้วกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็
ปล่อย ก็จะได้ลอนแบบนี้เลย เห็นไหม มันแบบก็จะไม่ได้มีความแน่นมากนะคะคือเราอย่าเพิ่งไปหวีมันนะเดี๋ยวเราจะหวีตอนที่เราทำเสร็จถูกช่อนะคะทำถัดไปก็หยิบมาช่อหนึ่งนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเอาช่อหนาหรือว่าช่อบางนะคะถ้าช่อหนามากเกินไปเนี่ยมันก็จะม้วนไม่ได้นะคะทุกคนเอาแบบพอดีพอดีนะ ฟึบใส่เข้าไป อันเนี้ยต้องอยู่ข้างหน้านะไอเนี้ย
เราก็ม้วน เลย ม้วนไปหนึ่งรอบ
แล้วก็บีบให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ม้วนอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปง่ายมากๆทุกคนต้องลองทำนะ
มึง เสร็จแล้วก็
ปล่อยลงมา ค่อยๆปล่อยค่อยๆแบบบีบแล้วก็ปล่อยลงมาเรื่อยๆนะคะต้องบีบด้วยนะถ้าดึงลงมาอย่างเดียวไม่บีบมันก็จะติดผมก็จะติดอยู่ในนั้นนะ โอเคถัดมา แต่สมมติถ้าใครไม่มี ลอนแบบเนี้ยนะก็แบบที่ม้วนอะก็ที่เขาแล้วที่หนีบผมธรรมดาก็สามารถทำได้นะไว้คลิปหน้าๆพิมพ์จะมาทำให้ดูนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกเลยก็จะมีลอนแบบเป็นลอนอัตโนมัติอะอัตโนมือคือแบบตืดกดไปก็ได้นะคะแบบนั้นก็ได้แต่ว่าข้อเสียของแบบนั้นอะมันก็มีอยู่นะคือมันไม่สามารถแบบเราจะเอาลอนแบบไหนอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีลอนเดียวอะเข้าใจไหมแต่อันเนี้ยก็คือสามารถแบบเปลี่ยนได้ถ้าเราไม่อยากเอาทรงแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้1 2 3เราลืมนับเลยอะเรากะเอา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็
ค่อยๆปล่อย อาจจะร้อนนิดนึงนะทุกคนตอนเนี้ยดูดีก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็สะบัดไปข้างหลัง แล้วก็ปล่อย จะงอยของเราลงมาเฮ้ยทุกคนเราลืมไอ้เนี่ยว่ะเราลืมไอ้นี่หน้าม้าเราจะเหลือหน้าม้าทิ้งไว้นะคะปุ๊บเราจับมานะ หวีก่อนหน่อยหนึ่งให้มันแบบ ตรงๆเสร็จแล้วนะคะก็ใช้ที่หนีบเนี่ยให้มันหนีบนิดนึงนะคะให้มันมีความร้อนไม่ได้หนีบให้แบบอะไรแค่ให้มันมีความร้อนแล้วเราก็ใช้โลม้วนผมเนี่ยค่ะ ม้วนเข้าไปเลย แล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะระหว่างม้วนผมเสร็จแล้วเราค่อยมาเอาน้องออกนะนี่ส่วนที่เหลือนะเราก็มาม้วนต่ออันนี้ก็จะแบ่งเป็น2ช่อนะคะ ทำเหมือนเดิมข้างขวานะ พอมาถึงข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้ายจะรู้สึกว่ามันทำง่ายกว่านะคะ ก็คือหยิบผมให้ตรงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แบ่งผมเหมือนเดิม หยิบผมขึ้นมานะคะ แล้วก็คือจะต้องอยู่ข้างหน้าเรานะไอเนี้ยไอดึงๆเนี้ย แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยเนี่ย ใส่เข้าไป เราก็ม้วนม้วนหนึ่งรอบให้มาตรงปลายอ่ะ ก็ม้วนขึ้นไป ปึ้งปึ้ง ประมาณ2ทบ ทบ2ทบอะแล้วก็รอ10วิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แล้วก็ปล่อยค่อยๆปล่อยลงมาว้ายช่วงนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะทุกคนต้องระวังนะคะ ระวังมากๆ ร้อนมากๆ ดูดิ เห็นไหมได้ร้อนแบบนี้ละ เห็นไหม
เธอเห็นหนุ่มหาย
น้องบองบาง
น้องบองบอง
น้องบองบอง
นี่นะคะก็เป็นแบบนี้ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะ เดี๋ยวเรารอ ให้นางหายร้อนแล้วเราค่อยมาสางกันตอนถ่ายนะคะ ช่อนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่เห็นไหมจะได้ร้อนนี้สะบัดข้างหลัง เฮ้ย ทุกคนเราลืมใส่น้ำมันอะจริงๆแล้วพินใส่มาตั้งแต่ตอนนี้พินเป่าผมแล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าใครแบบตอนเป่าผมไม่ได้ใส่น้ำมันอะก็มาใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะ โอเค อะไรไม่รู้ไม่เป็นระบบเลย ไม่เป็นแบบขั้นตอน เสร็จแล้วก็เอามารวมกันนี่ ข้างนี้มันเริ่มแบบคลายๆแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้หวีช่วยเลยนะคะ อันนี้แกน 32 มันจะคลายน้อยกว่าแกน 38 นะ พินจริงๆแล้วพินอยากได้แกน 38 มาก พินชอบผมดูคลายๆเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ว่าตอนที่ไปซื้ออ่ะ พี่เขาบอกว่า
ถ้าผมเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคลายง่ายแนะนำเป็น32ดีกว่าเดี๋ยวแบบม้วนไปแน่นๆแป๊บนึงรอประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ นางก็จะคลายดูเป็นธรรมชาติเองนะคะนี่
เสร็จแล้วเราก็หวีเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ลอนแบบ
คลายคลายเหมือนไม่ได้แบบ
ม้วนอะไรเงี้ย ฝั่งนี้เริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็โวยเลยค่ะ ก็มึงลงมา นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ อย่าลืมนะว่าถ้าใครลองฝึกทำอ่ะ แนะนำว่าเริ่มแรกๆยังไม่ต้องเปิดไฟนะลองฝึกแบบบิดมืออะไรอย่างงี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะร้อนแล้วโดนหน้านะคะ คลิปหน้าพินมีอะไรดีๆมาฝากก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะ วันนี้พินไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ยังไงฝากกดติดตามเราด้วยนะ
ยังไงฝากกดติดตามเราด้วยนะ
เออ ได้เรื่องได้ราวนะเนี่ยเราอะ